สวัสดีค่ะ
ถึงใครจะ
จะว่าเป็นต่อมาแล้วก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแค่ใครด้วย ไกลงามพอคนเป็นคนต้องแต่งให้สวยเพราะอยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเองถึงใครจะว่าเป็นคนออลอก็ไม่ได้หนักใจเนอถึงออลอก็เก่ง
ต้องดัดจริต
กันสักนิดแกเซ็งจบการร้องเพลงก็มาขายของออนไลน์เฮ้
อยากรวยแบบ
เรามาขายของออนไลน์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 กดเฟซบุ๊กไปก็ขายกันทันที
กดไลค์กันหน่อย
นะ F ส่ง เอฟ ซี สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
แชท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 
เฮ้ย
รีบแชท
รีบแชทเพราะนี้มีโปรเสริมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทกราบสวัสดีทุกท่านค่ะกราบสวัสดีทุกทุกคนเลยนะคะสถานีความบันเทิงเปิดแล้วจ้า
คือการหอม
แก้มเป็นของชำรวยถ้าหาอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์ เฮ้ย สร้างตัวตนอย่างไรให้ปังนะคะคลิปนี้มีคำตอบจ้า เฮ้ย
วันนี้
มีของมาแถมคือการหอมแก้มเป็นของชำรวย
ถ้าใครอยาก
หอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์
อยากรวยแบบ
เรามาขายของออนไลน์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 กดเฟซบุ๊กไปก็ขายกันทันที
กดไลค์กันหน่อยนะ
F ส่ง เอฟ ซี สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
แชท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 รีบแชท
รีบแชท
เพราะนี้มี
โปรเสริมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
อยากรวยแบบ
เรามาขายของออนไลน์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 กดเฟซบุ๊กไปก็ขายกันทันที
กดไลค์กันหน่อยนะ ส่ง เอฟ ซี
สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
รีบแชทรีบแชทรอบ
นี่มีโปรเสริมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
แชทแชทแชท
อ่ะ กราบสวัสดีทุกท่านค่ะนะคะกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะไม่ได้ทักแต่รักทุกๆคนนะคะสถานีความบันเทิงเปิดแล้วจ้า โอเคนะคะกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะไม่ได้ทักใครนะคะแต่ว่ารักทุกๆคนนะคะยังส่งต่อนะคะแบ่งปันนะคะเกี่ยวกับธุรกิจดีๆให้กับทุกท่านณตรงนี้ค่ะนะคะกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะเดนวันนี้นะคะกับหัวข้อนะคะสร้างตัวตนอย่างไรให้ปังนะคะคลิปนี้มีคำตอบจ้า ขออนุญาตนะคะแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะนะคะ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะขออนุญาตสักครู่หนึ่งค่ะ นะขออนุญาตนะคะสักหนึ่งนาทีค่ะขออนุญาตแบ่งปันตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะ โอเคนะคะภาพชัดเสียงชัดนะคะ ความบันเทิงเปิดแล้วจ้า นะขออนุญาตแชร์ตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะนะคะ วันนี้นะคะสร้างตัวเองให้ปังอย่างไรนะคะเดี๋ยวตังไหลมาเองคืออะไรนะคะคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งค่ะนะคะขออนุญาตแบ่งปันตัวเองสักครู่ค่ะนะคะก่อนที่เราจะเริ่มกันนะคะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะไม่ได้ทักนะคะแต่รักทุกๆคนนะคะยังส่งต่อแบ่งปันธุรกิจดีๆค่ะหรือว่าความรู้ดีๆให้กับท่านณตรงนี้นะคะซึ่งโค้ชเชื่อเหลือเกินว่าเฮ้ยหากสินเสมอเราคงได้เจอกันค่ะนะคะไม่ได้ทักใครนะคะแต่ว่ารักทุกๆคนค่ะ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งค่ะขออนุญาตแชร์ตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะแม่แม่ทำอะไรนะคะขออนุญาตช่วยเหลือตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะนะคะใครได้ฟังวันนี้นะคะคลิปนี้นะคะโค้ชโชคดีมากๆเลยค่ะนะคะกับการสร้างตัวตนนะคะที่เขาเรียกว่าสร้างตัวตนนะคะให้ปังเดี๋ยวตังไหลเข้าเองมันคืออะไรค่ะคลิปนี้มีคำตอบนะคะหลายๆคนถามมาว่าพี่ขาหนูจะเริ่มต้นอย่างไรในการที่หนูไม่เคยที่จะทำหรือว่าก้าวเข้าสู่โลกยุคออนไลน์เลยเช่นนาในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะอดีตแม่ค้าคนหนึ่งเหมือนกันค่ะที่ออกไปนำเสนอขายสินค้าวันนี้ผันตัวเองอย่างไรเข้าสู่ในโลกยุคออนไลน์นั่นทั้งหมดทั้งมวลก็เกิดจากการที่เราตัดสินใจ ซึ่งหากคุณได้ฟังนาอยู่ตรงนี้นั่นก็คือคุณก็คือคนหนึ่งค่ะที่คิดหรือว่าตัดสินใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองซึ่งการเปลี่ยนแปลงตัวเองของเราอย่างไรให้ก้าวเข้าสู่โลกยุคนะคะ ห้าจี นะคะวันนี้กับคลิปนี้นะคะที่ทุกคนไม่ควรพลาดเลยกันเลย ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะขออนุญาตแชร์ตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะ โอเคนะคะ โอเคนะคะมาเริ่มกันเลยนะคะวันนี้นะคะกับการนะคะเขาเรียกว่าก้าวเข้าสู่นะคะเข้าสู่โลกออนไลน์อย่างไรนะคะสิ่งหนึ่งนั่นก็คือเกิดจากการที่เราทำไมคะตัดสินใจวันนี้หากคุณคือคนหนึ่งค่ะที่ตัดสินใจที่จะเอาจริงหรือว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตซึ่งเราไม่เอาแล้วอดีตที่ผ่านมาวันนี้กับการผันตัวเข้าสู่โลกออนไลน์ซึ่งมันง่ายมากๆสำหรับการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากการที่เราตัดสินใจซึ่งตัดสินใจในที่นี้หมายความว่าตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตซึ่งเรารู้แล้วค่ะว่าเฮ้ยอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้าโลกหรือว่าเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนและเราจะเป็นคนหนึ่งที่ก้าวไปพร้อมโลกหรือว่าจะรอให้โลกเปลี่ยนแปลงไปก่อนเราคือผู้กำหนดหรือผู้ตัดสินใจเช่นนาค่ะในวันเริ่มต้นที่ตัดสินใจก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์นะคะนั่นก็คือเราเห็นว่าเฮ้ยจะมีอาชีพอะไรสักอาชีพที่ทำให้ฉันไม่ต้องออกไปนำเสนอขายสินค้าหรือว่านะคะไม่ต้องคือได้อยู่บ้านแล้วทำงานแล้วมีรายได้นั่นคือการที่เรามองหาอะไรสักอย่างที่มันตอบโจทย์หรือทำให้เราหยุดการทำงานของเราได้นั่นไม่แปลกค่ะที่ทำให้นาเจอระบบ TSW นะคะหลายๆคนอาจจะทำแบรนด์อื่นไม่เป็นไรค่ะในเมื่อวันนี้คุณทำอะไรก็ได้แต่สิ่งที่นาจะบอกตรงนี้นั่นก็คือเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับงานของเราได้ด้วยค่ะนั่นก็คือการลุกขึ้นมาค่ะปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองในวันที่ก้าวเริ่มนะคะมันทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากการตัดสินใจเมื่อเราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนั่นคือเราจะได้ยินแต่เสียงของตัวเองบอกว่าเฮ้ยวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นฉันจะเดินไปข้างหน้าเพราะฉันรู้แล้วว่าสิ่งที่ฉันจะทำต่อไปนี้แหละซึ่งนำมาซึ่งเขาเรียกว่าให้ฉันประสบผลสำเร็จนั่นก็คือการที่เราตัดสินใจปั๊บในการลงมือที่จะทำแต่ถ้าหากวันนี้เราลังเลว่าเฮ้ยฉันจะทำดีไหมหรือว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองดีไหมหรือว่าเฮ้ยฉันทำอยู่นี่มันก็ดีอยู่แล้วนะซึ่งคนส่วนใหญ่จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำงานแบบเนี้ยคือคนโดยทั่วไปนั้นกลัวการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองซึ่งวันนี้เรารู้แล้วว่าเฮ้ยหากฉันต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรล่ะคืองานที่ฉันจะทำหรือทำให้ฉันเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นก็คือเราเริ่มที่จะศึกษานะคะในการเปลี่ยนแปลงชีวิตว่าเราจะทำตามแบบหรือเดินตามใครซึ่งวันนี้นั่นก็คือเกิดจากการตัดสินใจปั๊บคือการลงมือทำแล้วเติมเดินตามแบบหรือไอดอลซึ่งวันนี้การสร้างตัวตนให้ปังอย่างไรทั้งหมดทั้งมวลก็เริ่มจากที่เราฝึกวันแรกถ้าถามว่ามีใครสนับสนุนในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไหมไม่มีค่ะนะคะซึ่งโค้ชเชื่อเหลือเกินว่าการที่เราตัดสินใจมันน้อยมากที่จะมีคนมานะคะบอกหรือว่าคนในครอบครัวหรือว่านะคะคนที่เรารู้จักเขามองคือว่ามันไม่สามารถที่จะสำเร็จได้มันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้เธอจะ นะคะไปแนะนำหรือว่าธุรกิจหรือว่าไปนำเสนอขายสินค้าให้ใครซึ่งคำพูดนี้เป็นคำพูดของมนุษย์โดยธรรมดาค่ะแต่เมื่อเรามองเห็นแล้วว่าเฮ้ยหากฉันจะสร้างตัวตนนะคะหรือว่าลุกขึ้นมาประสบผลสำเร็จอะไรสักอย่างการก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์นั่นไม่แปลกค่ะเริ่มจากการไลฟ์ซึ่งคนที่จะสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ค่ะนั่นก็คือการที่เราต้องออกมาหน้ากล้องไม่ว่าจะเป็นการกินการใช้การทานสินค้าทุกอย่างทุกอย่างต้องออกหน้ากล้องเพื่อทำให้เขามองเห็นเราว่าเฮ้ยฉันมีตัวตนอยู่จริงว่าฉันขายสินค้าจริงทานสินค้าจริงนั่นก็คือเกิดจากการสร้างตัวตนของเราซึ่งวันนี้การที่เราจะสร้างตัวตนมันก็เกิดจากการตัดสินใจพอตัดสินใจแล้วคุณจะมองไม่เห็นค่ะว่าทุกมองไม่เห็นความเป็นไปไม่ได้ซึ่งทุกอย่างเราจะมองเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ในเมื่อวันนี้มีคนหนึ่งทำได้ฉันก็คือคนหนึ่งที่ทำได้เช่นเดียวกันมีหนึ่งสมองสองมือนะคะมีหนึ่งสมองสุดอัจฉริยะเหมือนกันวันนี้กับการลงมือทำค่ะนั่นก็คือการก้าวเข้าออกมาเริ่มที่จะไลฟ์สดเริ่มที่จะแบ่งปันในสิ่งที่เราตื่นรู้เพราะเรารู้แล้วว่าเฮ้ยหากฉันสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากเท่าไหร่ฉันยิ่งมั่งคั่งเท่านั้นกับการตื่นรู้ในคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันที่เรานำออกมาแบ่งปันพอเราย้อนกลับไปดูคลิปแรกในวันที่เราเริ่มค่ะถ้าถามว่ามันมีความพร้อมไหมกับการที่เราตัดสินใจที่จะออกมาแบ่งปันหน้ากล้องไม่มีความพร้อมอะไรเลยค่ะมันมีแต่เป็นไว้ว่าเฮ้ยหากมึงไม่ทำวันนี้นะมันก็คือเขาเรียกว่ามึงไม่ทำวันนี้แล้วจะทำวันไหนวันนี้กับการตัดสินใจเราปั๊บเราออกมาแบ่งปันค่ะในสิ่งที่เราตื่นรู้หรือว่าเราออกมาแบ่งปันในผลิตภัณฑ์ซึ่งตอนแรกทำไมคะแม่ค้าโดยทั่วไปจะเน้นในการขายสินค้าแต่ทำไมแบรนด์ TSW เราถึงออกมาให้มากกว่าการขายสินค้าเพราะเราเชื่อว่าหากเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตเราคือคนหนึ่งนะคะที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาจะกลับมาอุดหนุนหรือว่าซื้อสินค้าของฉันเองดังนี้กับการแบ่งปันด้วยความจริงใจไม่ว่าจะเป็นในการที่ออกมานะคะในการกินการใช้การทานสินค้าซึ่งเรารู้แล้วว่าสินค้าของเรามันดีจริงๆลูกของเรามันดีจริงๆค่ะกับการที่ใครได้กินได้ใช้ได้ทานหรือว่า ได้สินค้าของฉันไปเรามีความมั่นใจว่าลูกของเราคือไปสร้างคุณค่าให้กับผู้คนอย่างแน่นอนนั่นคือนะคะเขาเรียกว่าสินค้าของเราดีอยู่แล้วแล้วเราจะสร้างตัวเตตัวตนอย่างไรล่ะให้คนได้เห็นเรานั่นก็คือเราต้องออกมาแบ่งปันซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยหนูทำไม่ได้หรอกหนูจะออกมาแบ่งปันนะคะคือหนูไม่รู้จะพูดหนูไม่รู้ว่าหนูจะออกมาพูดอย่างไรหรือว่าแบ่งปันอย่างไรวันนี้หากเราไม่ตัดสินใจในการที่จะเริ่มนั่นก็คือไม่เกิดแต่ถ้าเราตัดสินใจแล้วเราจะทำทุกวิถีทางค่ะเพื่อที่เราจะออกหน้ากล้องซึ่งวันนี้กับการออกหน้ากล้องค่ะการใส่ค่าพลังงานหรือว่าการโพสต์ขายสินค้าซึ่งเราพูดไปแล้วเมื่อวานแต่วันนี้โค้ชกลับย้อนให้อีกค่ะนั่นก็คือการใส่ค่าพลังงานในการโพสต์ของเราเคยสังเกตไหมคะทุกๆโพสต์ในการโพสต์ทำไมเราโพสต์ตะบี้ตะบันแต่ทำไมเราไม่มียอดแต่ทำไมคนบางคนเขาโพสต์แค่ไม่กี่โพสต์ทำไม ยอดเขาถึงได้เข้ากระหน่ำเพราะนั่นคือเขาใส่ค่าพลังงานกับการใส่ค่าพลังงานนะคะวันนี้กับการที่เราจะใส่ค่าพลังงานในด้านดีๆค่ะไม่ว่าก่อนที่เราจะตั้งก่อนที่เราจะตั้งไลฟ์ในการไลฟ์นะคะเพื่อแบ่งปันหรือว่าการโพสต์ในการโพสต์สินค้าเราใส่ค่าพลังงานแล้วหรือยังกับโพสต์ที่เราต้องการโพสต์หรือว่าก่อนที่เราจะตึ้งโพสต์กับโพสต์ออกไปนั่นคือการใส่ค่าพลังงานวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำไมเราถึงรู้เราถึงบอกว่าเป็นการตลาดเหนือมนุษย์ซึ่งในคอร์สคอร์สนี้นะคะนั่นก็คือคอร์ส Millennium Academy ค่ะนั่นก็คือการที่ได้เข้าไปเรียนในคอร์ส Millennium Academy ว่าการตลาดเหนือมนุษย์อย่างไรซึ่งสิ่งหนึ่งในการโพสต์มันอยู่ในคอร์สเช่นเดียวกันซึ่งถ้าคุณจะรู้ว่าเฮ้ยมันตื่นเต้นอย่างไรกับการเข้าไปเรียนคอร์สนี้ไม่ว่าจะเป็นเหล่าผู้นำหลายๆท่านค่ะจะบอกว่านะคะคือคุณครูจะบอกเราเสมอว่าหากเราไม่ได้เงินล้านจากเงินล้านจากคอร์ส Millennium Academy ให้เราอยู่กับ เข้าไปเรียนตรงนั้นนะคะวันนี้กับการเข้าไปเรียนนั่นก็คือเป็นการตลาดเหนือมนุษย์ซึ่งคนที่จะได้เข้าไปเรียนในคอร์สนี้นั่นก็คือเกิดจากการที่เราตัดสินใจที่จะเอาจริงหรือว่าเปลี่ยนแปลงกับชีวิตนั่นก็คือการเข้าสู่ วี ไอ พี ทำไมทุกคนหรือว่าในระบบ TSW ถึงบอกว่านะคะคอร์สนะคะเพราะว่าเราจะได้เรียนคอร์สในราคาที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนั่นก็คือคอร์ส Millennium Academy ว่ามันเป็นการตลาดเหนือมนุษย์อย่างไรคุณครูสอนเราในการฝังรูปฝังรอยนะคะหรือว่าใช้นะคะเขาเรียกว่าใช้นะคะการตลาดเหนือมนุษย์อย่างไรนั่นจะอยู่ในคอร์ส Millennium Academy นะคะวันนี้กับการตลาดเหนือมนุษย์ซึ่งเราบอกตัวเองแล้วว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงและทางลัดที่เราเจอนั่นก็คือกฎระดับโลกและเราใช้ธุรกิจในการดำเนินธุรกิจของเราอย่างไรก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์หรือว่าในการที่จะทำธุรกิจของเราสิ่งหนึ่งนั่นก็คือใจสำคัญมากๆการสวมการเป็นเจ้าของแบรนด์วันนี้กับระบบ TSW ค่ะวันนี้กับการตลาดเหนือมนุษย์วันนี้กับการที่เรียกว่านะคะ TSW Intelligent นะคะ System of Wealth นั่นคือการตลาดระดับโลกวันนี้กับการที่เราออกหน้ากล้องค่ะทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากการเรียนรู้ลงมือทำและก็พัฒนาตัวเองซึ่งวันนี้หากโค้ชย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกค่ะมันไม่มีความพร้อมที่เราออกมาไหลหน้ากล้องเพราะฉันบอกตัวเองว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงซึ่งสิ่งไหนที่คนประสบผลสำเร็จบอกว่านี่เป็นทางลัดที่สุดแล้วเราต้องออกมาสร้างตัวตนเราต้องออกมาหน้ากล้องมากินมาใช้มาทานสินค้ามาแบ่งปันนะลูกนี่ ทำไมเราต้องไม่เชื่อคนที่ประสบผลสำเร็จเพราะเราต้องการที่จะประสบผลสำเร็จเหมือนเขาซึ่งวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลมันก็เกิดจากการตัดสินใจหลายๆคนยังไม่ลงมือทำเลยค่ะว่าคุณจะทำได้ไหมแต่คุณบอกตัวเองแล้วค่ะว่าฉันทำไม่ได้หรอกหนูไม่รู้จักไลฟ์สดหนูไม่รู้จักทำหรอกค่ะวันนี้นะคะกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตง่ายนะคะเขาบอกครึ่งคุณครูบอกเราเสมอว่าง่ายสำเร็จคือสูตรเบ็ดเสร็จของจักรวาลกับการที่เราเป็นตัวตนของเรา นะคะวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลมันก็เกิดจากการที่เราเรียนรู้ลงมือทำและพัฒนาตัวตัวเองตลอดเวลานะคะโทรศัพท์ยังมีการอัปเดตรุ่นเราก็คือเป็นมนุษย์คนหนึ่งค่ะที่มีเขาเรียกว่าเราก็ต้องอัปเดตในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราวันนี้กับธุรกิจหนึ่งธุรกิจค่ะไม่ว่าคุณจะนะคะลงเลือกสมัครนะคะเขาเรียกว่า นะคะธุรกิจของเราจะแบ่งการสมัครใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหลายๆคนบอกว่าพี่ขาหนูทุนน้อยหนูไม่มีทุนในการที่จะเข้าร่วมระบบนะคะกับการเปิดบิลที่ สามพันห้าร้อย ซึ่งโค้ชต้องพูดกลับไปกี่รอบนั่นก็คือเกิดจากการที่เราเปิดบิล สามพันห้าร้อย เช่นเดียวกันค่ะแต่ใจของเรานั่นก็คือเฮ้ยวันนี้นะคะเราจะทำอย่างไรนั่นก็คือการสวมการเป็นแห่งเจ้าของแบรนด์ค่ะว่าฉันก็คือเจ้าของแบรนด์คนหนึ่งแล้วเราจะสวมการเป็นเจ้าของแบรนด์นั่นคือหัวใจของการเป็นเจ้าของแบรนด์วันนี้กับสินค้าของเราวันนี้กับการสวมการเป็นไม่ว่าจะเป็นฉากหน้าผมอะไรต่างๆนั่นคือเราต้องปรับปรุงพัฒนาตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่อยๆในการอัพหรือพัฒนาของตนเองวันนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันเป็นตัวเล็กตัวน้อยฉันเป็นแค่ผู้ช่วยในการโพสต์ขายสินค้าฉันไม่จำเป็นหรอกที่จะมาสร้างรีวิวหรือว่ามาทำวิดีโอคลิปสั้นอะไรต่างๆในสินค้าฉันก๊อปรูปเพื่อนแล้วก็มาโพสต์ดีกว่าหากคุณคิดอย่างนั้นคุณก็จะได้แค่เขาเรียกว่า นะคะถ้าหากถามหาออเดอร์ว่าฉันจะมีไหมนั่นก็คือการที่คุณโพสต์ลอยๆในการนะคะหว่านแหหาลูกค้าแต่ถ้าเราโพสต์ด้วยหัวใจไม่ว่าจะเป็นการในการรีวิวสินค้าค่ะการสร้างวิดีโอสั้นหรือว่าการรีวิวสินค้านะคะวันนี้กับการรีวิวกินใช้ทานสินค้าหรือว่ารีวิวในสิ่งที่เราออกมานะคะสู่สาธารณชนนั่นก็เปรียบเสมือนว่าเฮ้ยฉันใช้กินฉันใช้เองกินเองทานเองนะคะเห็นผลอย่างไรมันก็เกิดจากการที่เราเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ซึ่งวันนี้กับการสร้างตัวตนอย่างไรให้ให้ตังให้ปังแล้วตังไหลเข้ามันก็เกิดจากการที่เราออกมาสร้างตัวตนหน้ากล้องวันนี้กับการสวมการเป็นเจ้าของแบรนด์เรามีขนาดไหนเราปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นฉากหลังแต่ก่อนหากโค้ชลองมองย้อนกลับไปนะคะในเรื่องของตัวเองตั้งแต่วันแรกค่ะมันไม่มีความพร้อมจริงๆนะคะหากโค้ช ลองย้อนกลับไปในสิ่งที่ตัวเองวันแรกซึ่งวันนี้หากมันไม่มีก้าวแรกทุกคนมีก้าวแรกนะคะไม่ว่าจะเหล่าผู้นำทุกท่านเขาก็มีก้าวแรกของเขาแต่เราจะผ่านก้าวแรกนะคะไปสู่ก้าวต่อๆไปของเราได้อย่างไรในเมื่อวันนี้แม้กระทั่งก้าวแรกของเราเรายังไม่กล้าที่จะตัดสินใจเรายังไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาทำมันวันนี้กับระบบดีๆค่ะนั่นก็คือระบบ TSW ซึ่งโค้ชเชื่อว่าใครได้ทำระบบนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเช่นฉันที่ได้รับระบบนี้แหละเป็นระบบ Passive Income เป็นระบบไลฟ์สไตล์ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ประเทศอะไรคุณสามารถทำงานได้ในระบบมีไว้บอกเราหมดทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำในการรีวิวสินค้าทุกๆอย่างนะคะเป็นรีวิวหรือว่าเป็นเขาเรียกว่านะคะเป็นชี้แจงรายละเอียดว่าเราจะได้ผลตอบแทนอะไรอย่างไรบ้างในระบบมีหมดวันนี้กับการลงทุนนะคะไม่ว่าคุณจะเลือกนะคะจากปกตินะคะหรือว่านาก็เริ่มจากการอัพหรือว่าเริ่มจากการตัวเองก็คือ small สามพันห้าร้อย บาทซึ่งหากย้อนกลับไป สามพันห้าร้อย บาทในวันนั้นนะคะแต่คนมันจะเอามันจะมีทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้สมัครหรือว่ามีลิงก์ในการเข้าไปเปิดระบบทำไมเราต้องมีลิงก์เพราะเราสามารถนำลิงก์เราค่ะไปส่งให้เพื่อนนั่นก็คือเราจะได้มีรายได้เกิดจากช่องทางอีกช่องทางหนึ่งค่ะนั่นก็คือการแนะนำแนะนำระบบให้กับเพื่อนวันนี้ไม่ว่าคุณจะระดับนะคะ small สามพันห้าร้อย แต่เราได้สินค้าในราคาที่ สี่พัน กว่าบาทนะคะไซส์ large ก็คือไซส์กลางอยู่ที่นะคะ สองหมื่นแปดพัน บาทไซส์ใหญ่อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะและก็ไซส์ วี ไอ พี อยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน บาทซึ่งไซส์ วี ไอ พี นะคะเราจะได้เข้าเรียนค่ะนั่นก็คือคอร์สที่โค้ชพูดบ่อยๆค่ะคอร์ส Millennium Academy นะคะหนึ่งคอร์สในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน กับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นแหละค่ะคือการตลาดเหนือมนุษย์อย่างไรเราใช้การตลาดเหนือมนุษย์อย่างไรซึ่งคุณครูบอกเสมอว่าหากเราไม่ได้เงินล้านห้ามออกมาจากคอร์สนี้นั่นก็คือการที่เรานะคะเข้าไปเรียนบ่อยๆนะคะกับคอร์ส Millionaire Academy ซึ่งทุกๆคนจะได้ยินในเหล่าผู้นำว่าเราเติบโตจากคอร์ส Millionaire Academy นั่นก็คือเขาทำอย่างไรการตลาดเหนือมนุษย์อย่างไรวันนี้กับการได้เรียนคอร์สฟรีในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทและก็ยังไม่พอค่ะยังมีคอร์สนะคะผู้นำหลักล้านนั่นคือราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะที่เราได้เข้าไปเรียนฟรีนะคะกับการทำธุรกิจคุณครูใช้ธุรกิจ TSW อย่างไรในการเสกสร้างยอด ห้าสิบ ล้านบาทนะคะในการทำธุรกิจ TSW เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นนะคะวันนี้กับคอร์สดีๆค่ะในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนั่นก็คือคุณจะได้เข้าเรียนเมื่อเราตัดสินใจเปิดธุรกิจวันนี้กับธุรกิจดีๆไม่ว่าเราจะลงทุนอะไรก็ตามค่ะนะคะนั่นก็คือเกิดจากการลงทุนเราจะเปิดร้านขายเสื้อผ้าเราก็ต้องลงทุนเราจะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเราก็ต้องลงทุนแต่จะมีธุรกิจสักกี่ธุรกิจที่สอนให้เรานะคะในเรื่องของสินค้าซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันก็เกิดจากเราต้องเปลี่ยนความคิดหากวันนี้เราบอกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้หรอกนะคะฉันทำไม่ได้หรอกฉันไม่มีเงินทุนนั่นคือคุณสั่งตัวของคุณแล้วซึ่งนาเชื่อว่าหากเราตัดสินใจจริงๆค่ะนะคะวิธีวิธีความคิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยววิธีการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะหามาได้นะคะวันนี้เพียงเราตัดสินใจเมื่อเราเห็นช่องทางหรือว่า passive income ในการทำงานของเราค่ะว่าเราสามารถอยู่บ้านสร้างรายได้ได้วันนี้กับการเปลี่ยนแปลงก้าวเข้าสู่นะคะโลกยุคออนไลน์ซึ่งหนึ่งร้อยปีจะอยู่กับเราวันนี้กับการมีธุรกิจซึ่งหลายๆคนในที่นี้นะคะเป็นเขาเรียกว่ามีเงินทุนอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่มีนั่นก็คือความไม่เชื่อมั่นซึ่งหากมองใน ธุรกิจแล้วนะคะเขาจะบอกว่าเฮ้ยจะมีด้วยเหรอการลงทุนที่ไม่ถึงแสนแต่ว่าได้เข้าไปเรียนนะคะวันนี้กับการเปิดบินอีกบินหนึ่งค่ะนั่นก็คือนะคะ Super วี ไอ พี เพียงเราลงทุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะเราได้สินค้านะคะกับสินค้าของเราและได้เป็นคลับเศรษฐีซึ่งการได้เข้ากลุ่มในการสอนกับคุณครูพัสิตาศศิริธนากุลเองค่ะกับระดับ Super วี ไอ พี ในการลงทุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแต่เราได้สินค้านะคะนะคะวันนี้กับการลงทุนที่เราสามารถเลือกได้ซึ่งหลายๆคนจะบอกว่าหนูยังไม่มีเงินทุนค่ะวันนี้เช่นเดียวกันนั่นก็คือนะคะตำแหน่ง dropship ก็คือผู้ช่วยในการโพสต์ขายสินค้าซึ่งหลายๆคนในแบรนด์ TSW ค่ะเราเริ่มจากการติดศูนย์ทั้งหมดแล้วเราลุกขึ้นมาได้อย่างไรในการเปลี่ยนแปลงชีวิตจากอดีตคนไม่มีเงินทุนวันนี้กับระบบ Passive Income หรือว่าไลฟ์สไตล์ของชีวิตค่ะกับระบบ TSW นะคะเมื่อคุณมองหาคุณก็จะมองเห็นค่ะแต่ถ้าวันนี้ความคิดของคุณนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าคุณไม่เปลี่ยนความคิดว่าเฮ้ยในเมื่อมีคนหนึ่งทำได้ฉันก็คือคนหนึ่งที่ทำได้เช่นเดียวกันหากวันนี้เราไม่เปลี่ยนความคิดนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถประสบผลสำเร็จได้เพราะแบรนด์ของเราให้เริ่มจากการเปลี่ยนความคิดก็คือจากรากนะคะนั่นก็คือการเปลี่ยนของ มันเป็นจุดแข็งของแบรนด์เรานะคะวันนี้เรามีเครื่องมือผลิตเงินค่ะระบบ TSW เรามีนะคะเครื่องมือหรือว่าคัมภีร์นะคะคัมภีร์สร้างรวยค่ะคัมภีร์นะคะคัมภีร์นั่นก็คือมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะ เราใช้อย่างไรนั่นก็คือเราเรียนกฎจักรวาลและแรงดูดค่ะนำพาธุรกิจตัวเองอย่างไรกับอดีตผู้หญิงคนหนึ่งค่ะมีเงินเหลือติดตัวยี่สิบบาทนะคะกับการผันตัวค่ะหรือว่าเจอกฎจักรวาลและแรงดึงดูดนำพาธุรกิจตัวเองอย่างไรสามเดือนสู่สิบล้านเจ็ดเดือนสู่หนึ่งร้อยล้านวันนี้หากเขาเรียกว่าผลลัพธ์ไม่คาตาใช่ไหมคะวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงของคุณครูค่ะซึ่งเกิดจากอดีตนะคะไม่มีเงินนะคะเหลือติดตัวยี่สิบบาททำอย่างไรให้ตัวเองนะคะลุกขึ้นมาร่ำรวยหรือว่าลุกขึ้นมาเป็นเศรษฐีได้อย่างไรนั่นคือสิ่งที่คุณครูได้สอนเราในคอร์ส Academy และคอร์สนะคะผู้นำหลักล้านทั้งหมดซึ่งการที่เราจะได้เข้าเรียนนั่นก็คือระดับ วี ไอ พี นะคะหรือว่า Super วี ไอ พี นั่นเองค่ะวันนี้นะคะกับธุรกิจดีๆนายยังส่งต่อธุรกิจดีๆให้กับทุกๆท่านนะคะวันนี้กับการสร้างตัวตนง่ายมากๆเพียงเราลงมือทำตามไอดอลของเราหาแบบอย่างไอดอลของเราให้เจอค่ะแล้วเราจะไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะนะคะไม่ทำตามไอดอลของเราวันนี้นะคะยังส่งต่อธุรกิจดีๆค่ะนะคะธุรกิจ TSW ให้กับทุกๆท่านนะคะคุณสามารถเลือกสมัครได้กับ TSW นะคะทุกๆท่านเอาที่เราถูกจริตกันไปเลยค่ะนะคะกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะวันนี้กับหนึ่งธุรกิจค่ะและเราเขาเรียกว่านะคะสร้าง Passive Income ให้กับเราวันนี้กับงานของคุณล่ะนะคะในการเขาเรียกว่าเราคิดว่างานของเราที่ทำอยู่มันมันเขาเรียกว่ามันมัน เขาเรียกว่ามัน นะคะมั่นคงกับชีวิตของเราแล้วหรือยังวันนี้นะคะมีระบบดีๆค่ะนะคะหรือว่าการตลาดเหนือมนุษย์หรือว่าโลกธุรกิจออนไลน์ที่มีระบบรองรับนั่นก็คือระบบ TSW ซึ่งแตกต่างจากออนไลน์ในยุคในยุคแต่ก่อนที่ผ่านมาคือเราไม่มีระบบแต่ตรงนี้คือมีระบบนะคะยังส่งต่อธุรกิจดีๆค่ะนะคะสัมมาอาชีพดีๆนะคะให้กับทุกๆท่านค่ะนะคะวันนี้นะคะนาคงต้องขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้ค่ะนะคะหากคำพูดไหนที่นาใช้นะคะแล้วไปบั่นทอนหรือว่านะคะพูดแรงไปนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้เกิดไม่ได้มีเจตนาค่ะให้ทุกคนขุ่นข้องหมองมัวใจค่ะแต่ทั้งหมดเพื่อสื่อออกมาว่านะคะให้เห็นภาพวันนี้นะคะคงต้องขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้ค่ะแล้วสินเสมอเรามาเจอกันนะคะวันนี้ขอจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ